สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ทักทายเช้าวันอาทิตย์ด้วยผ้าสีหวานนะคะ ไหมบ้านเก่าเก็บ ลายโบราณ รันยูลสดัจสีชมพูนะคะ ผืนนี้ สุรินทร์ก็มีสีหวานๆนะคะ ผืนนี้น่าจะคุณยายน่าจะทอให้ลูกสาว แล้วก็ลูกสาวอาจจะไม่ได้ใช้งาน อาจจะไปนุ่งผืนอื่นๆ หรืออาจจะทำหลายผืนนะคะ พอดีไม่ได้สัมภาษณ์ในในส่วนตรงนั้นนะคะ คุณยายคนที่ทอผ้าเจ้าของผ้าผืนนี้อายุ แปดสิบสาม ปีค่ะตอนนี้ คุณยายยังมีชีวิตนะคะ คุณยายยังแข็งแรง ผืนนี้คุณยายทอตอนอายุประมาณ สี่สิบ ปี เป็นฟืมไม้ สามสิบสอง หลบ สามสิบสอง หลบ หนึ่งหลบมี สี่สิบ ฟัน สี่สิบ ซี่ สี่สิบ รูฟืมนะคะ สามสิบสอง หลบก็คูณกันไปนะคะ ว่าจะมีกี่ช่องฟืมนะคะ หน้าผ้า เก้าสิบ เซน แต่ว่าถุงผ้านี้ใหญ่เต็ม สอง เมตรนะคะ ลวดลายสวยงามคมชัดนะคะ อ่อนช้อย ช่างทอโบราณเก่งเยอะนะคะ เก่งๆเยอะมาก ไม่มีเครื่องทุ่นแรงในการทำผ้านะคะ อุปกรณ์ในการมัดหมี่ทอผ้าก็หาได้ตามมีตามเกิด แต่ว่าทอได้เนียบมากเห็นไหมคะ ฟืมไม้ แต่ว่าริมผ้าสวยมาก สอดริมนะคะ สอดริมเชิงบนล่าง ผืนนี้เป็นผ้าทอสามตะกอ โดยพื้นของผ้าเป็นสีแดงก่ำๆเกือบม่วงนะคะ เส้นยืนเป็นสีม่วงเข้มๆ ส่วนตัวลายก็จะมีสีชมพู ชมพูเลยนะคะ ชมพูเหลืองและก็ฟ้า แบบนี้ค่ะ สีพื้นเป็นแบบนี้ คล้ำกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ ช่วงสีพื้น ช่วงสีพื้นคล้ำกว่านี้เล็กน้อยผืนจริงนะคะ สีชมพูจะเป็นชมพูนี้เลยนะคะ สีฟ้าก็จะฟ้าออก ออกฟ้าใส ออกฟ้ามากกว่านี้นะคะ เส้นยืน เส้นยืนเป็นสีม่วงเม็ดมะขามนะคะ ม่วงเข้มๆ รันโยลสดัก ระยะของพระมหากษัตริย์ สระยะของพระมหากษัตริย์ของราชินีนะคะ สดักเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระมหากษัตริย์ หมายถึงราชินีนะคะ สดักปรก็คือพระมหากษัตริย์ สดักสเรยคือพระราชินีนะคะ สีสันสวยงามสดใสค่ะ ทอได้สวยมาก บ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็นช่างฝีมือนะคะ เชิงผ้าก็สวย มีลายระยะ ถ้าภาษาเขมร ช่วงนี้เขาจะเรียกว่ารันโยล เคยเห็นชายผ้านะคะ ชายผ้าสบายที่ฟั่น ที่ฟั่นเส้นไหมแล้วก็มัด เนี่ยตรงนั้นนะคะ ภาษาเขมรจะเรียกว่ารันโยล อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกรันโยลปากากระตุมนะคะ ดอกกระทม กระทมก็คือต้นกระทุ่มในภาคกลางนะคะ แต่ว่าภาคอีสานเราจะเรียกกระทม ภาษาเขมรจะเรียกว่ากระตุมนะคะ สีจริงแบบนี้เลยนะคะ เหมือนช่วงนี้เลย สีจริงของผ้า เจ้าของผ้าตอนนี้อายุ แปดสิบสาม ปี ตอนทอตอนที่อายุประมาณ สี่สิบ นะคะ ฟืม สามสิบสอง หลบ หน้าผ้า เก้าสิบ เซน ถุงใหญ่ สอง เมตรเต็ม ทอสอดริมเชิงบนล่างนะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายมา ทักทายมานะคะ สี่พันห้าร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ฟืมไม้ สามสิบสอง หลบ หน้าฟืม เก้าสิบ เซนนะคะ สีสันสวยงามสดใส ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ